นี่คือเรานำราวสายเคเบิลมาจาก
อ๋อสวัสดีครับวันนี้แผนกโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงนะครับมา
ครับ อยู่ที่
เรียกว่าตรวจสอบระบบสื่อสารเคเบิลใยแก้วนำแสงที่มีการ
นี่วันจันทร์นะครับแล้วก็ เดินทาง เอา
ปรับปรุงนะครับ แล้วก็แก้ไขของเส้นทางที่
เบิกอุปกรณ์ก่อน
ไปยังเรียกว่าสถาน
ที่พังโคนนะครับ
การไฟฟ้าพังโคนนะครับสถานีสำนักงาน พี อี เอพังโคน
ไอ้คุณหนึ่งครับอันนี้คือเรา
ไปถึงสำนักงานพี
ไปถึงที่พังโคนที่เราเอาไปใช้งาน
เอจังหวัดสกลนครนะครับ เพราะเส้นทางนี้เนี่ย
ไม่รู้
ระบบโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงเกิดการชำรุดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับคือเป็นการมาเบิกสายเคเบิลใยแก้วนำแสงคืนนะครับ เราเดินทางกลับมาที่จังหวัดอุดรเพื่อ มาเบิกสายเคเบิลใยแก้วนำแสงระยะสี่เมตรนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อาจจะกำลังเหนื่อยกันแล้วก็อาจจะไม่สะดวกที่จะ เอ่อ เล่าว่าทำอะไรครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเราค่อยว่ากันนะครับ
นี่แหละฮะมาเบิกเพราะว่าตอนแก้ไขปัญหาทางเส้นแถวเส้นทางพังโคนสกลตอนนั้นเนี่ย เราใช้สายเคเบิลใยแก้วนำแสงของหน้างานก่อนนะครับ
ก็หลังจากที่เราไปเอาสายแล้วนะครับสายเคเบิล ก็กำลังเดินทางไปที่ พื้นที่จังหวัด สกลนครอำเภอพังโคนนะครับ
แพร่มเหมือนเดิมครับ
ส่วนรายละเอียดการว่าไปทำอะไรเดี๋ยวเอาไว้คลิปก่อน
ทีมงานล้าครับหลับไปข้างหลัง ก็นั่นแหละครับจริงๆก็ทราบแล้วครับว่าทำอะไรก็คือเนี่ยแหละครับเสร็จแล้วเราก็เอามาเบิกสายคืนนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือไปยืมหน้างานมาก่อนนะครับเพื่อแก้ไขพื้นที่ตรงพื้นที่นี้
ครับเราก็มาถึงสำนักงานพังโคนแล้วนะครับส่วนว่าเดี๋ยวจะมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยกับทางวิศวกรของแผนกเคเบิลนี้ก็นำแสงดีกว่าว่าเขา วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับผม
ครับ
ครับแม็กวันนี้เราทำอะไรที่ครับหน่อยจะมืดหน่อยนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมายิงไอ้ โอ ที ดี อาร์ นะครับผมดู
โอ ที ดี อาร์นี่คือคืออะไรเอ่ย
เครื่อง หาตำแหน่ง fault นะครับของสาย
ตำแหน่ง fault คือตำแหน่งที่มันสายชำรุด
ใช่พิกัดตามนี้เลยครับเนี่ยพิกัดเนี่ยครับไปดูเลย
สายที่ชำรุดนะครับ
ยิงจากจุดนี้ครับมาย้ายแนวใหม่ครับย้ายแนวใหม่
อืม
ไปทำเลยเส้นทางคือพังโคนสกลนครครับผมระยะทาง สี่ร้อยสี่สิบ เมตรครับ ตามตัวนี้เลย เราจะไปยิง โอ ที ดี อาร์ ดูครับ
สี่ร้อยยี่สิบเมตรก็ไอสายที่เราเอามาจากที่คลังนั่นแหละ
แม่นครับแม่นแล้ว
อ่าโอเคครับผม
พี่เก่งครับเตรียมพร้อมเลยลุย
ก่อนนะครับ
ไปครับ
คุณภัทรพลครับวิศวกรก็ได้อธิบาย
ได้กระเป๋าเจมบอลแล้วปล้น
ถึงกับแผนผังเกี่ยวกับที่ว่าเส้นทางของเคเบิลแก้นำแสงระบบสื่อสารที่
อ๋ออันนี้คือดูบน ไอ้นี่ก่อน
ใช่ใช่ครับ
ได้ปรับปรุงแก้ไขไปนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูที่หน้าพื้นที่
เดี๋ยว
ตาม
ไปเช็คสายนะครับพี่
เอกสารเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้เข้ามาในห้องสื่อสารของสำนักงานพีเอพังโคนแล้วนะครับ
โอเคครับผมใช้งานได้
เพื่อตรวจสอบระบบสื่อสารว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ
ประมาณนี้นะครับ พังโคนสกลนคร
ระบบสื่อสารเนี่ยครับไฟเบอร์ออปติก
ที่เราต้องการหานะครับ
มันก็อธิบายครับระยะ
เปิดกันมา
ระยะช่วงพังโคนนะครับไปจนถึงจังหวัดสกล
ว่า อะไร
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ตรวจสอบ ระยะสี่เมตรอย่างที่ว่านี้
ผล test ผล test ผล test ก็ ปกติดีครับเรียบร้อยดีใช้งานได้ปกติครับผม โอเคไม่มีปัญหาอะไร ครับเราดูเส้นนี้
เราจะไปทำอะไรต่อ
กลับดีครับ
อ๋อ
เสร็จสิ้นกันไปแบบเร็วๆนะครับสรุปว่าระบบสื่อสารเคเบิลแก้นำแสงที่มีการปรับปรุงนะครับหลังจากชำรุดเส้นทางอำเภอพังโคนไปถึงจังหวัดสกลนครเนี่ยมีการแก้ไขแล้วนะครับสามารถใช้งานระบบสั่งการสกาดาและระบบสื่อสารต่างๆของ พี อี เอ เส้นทางดังกล่าวได้สำเร็จลุล่วงสมบูรณ์แบบครับผม